เป็นที่รักเพื่อจะรัก คุณผู้ฟังครับ ชีวิตของดีทริช บอนโฮเฟอร์ เผชิญความเสี่ยงทุกๆวันที่อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนีในสมัยของฮิตเลอร์นะครับ แต่เขายังคงอยู่ที่นั่น ผมคิดว่าเขาคงจะคิดเหมือนอย่างเปาโลที่ปรารถนาจะไปอยู่ในสวรรค์นะครับ แต่การอยู่ในที่ที่มีคนต้องการเขาเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าในขณะนั้น คุณผู้ฟังครับ เขาจึงอยู่ที่นั่นในฐานะศิษยาภิบาลที่จัดการนมัสการอย่างลับๆและต่อต้านการปกครองอันเลวร้ายของฮิตเลอร์นะครับ แม้ทุกวันต้องเผชิญอันตรายนะครับ แต่บอนโฮเฟอร์ยังเขียนหนังสือที่ชื่อว่า Life Together เกี่ยวกับการเอาใจใส่ผู้อื่นในฐานะผู้รับใช้ เขานำหลักการนี้ไปปฏิบัติในชุมชนที่เขารับใช้ และขณะที่ถูกขังคุก เขาบอกว่าทุกมื้ออาหาร ทุกการทำงาน และทุกบทสนทนา เป็นโอกาสที่จะสำแดงพระคริสต์แก่ผู้อื่น แม้ภายใต้ความเครียดที่หนักหนานั้น คุณผู้ฟังครับ เราอ่านในเฉลยธรรมบัญญัติว่าพระเจ้าได้ดูแลคนอิสราเอลที่กำลังออกจากอียิปต์ ทรงสอนพวกเขาให้เลียนแบบพระองค์โดยรัก และเอาใจใส่คนแปลกหน้าและหญิงม่ายนะครับ เราเองก็เป็นที่รักของพระเจ้า และได้รับกำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้รับใช้พระองค์ด้วยการรับใช้ผู้อื่นในทุกรูปแบบ ทุกวันนะครับผ่านคำพูดและการกระทำที่มีเมตตา คุณผู้ฟังครับ ใครคือคนที่โดดเดี่ยวและหลงหายที่เราพบเจอในแต่ละวัน เราสามารถวางใจในพระเจ้าว่าจะทรงช่วยเราให้นำความหวังและความรักไปถึงคนเหล่านั้น ในขณะที่เราดำเนินชีวิตและทำงานร่วมกันเพื่อพระองค์
เรา ขอวางภาระทุกทุกสิ่ง และเข้า มาใกล้ พระองค์ เรา ขออ้อนวอนต่อพระเจ้ายิ่งใหญ่ ให้เป็นไปตามน้ำพระทัย โปรดใช้ เราทุกคนไป โปรดนำในทุกทุกทาง โปรดเสริมกำลังของเรา เมื่อเราจะรับใช้พระองค์ ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ทุกสิ่งเป็นได้โดยพระองค์ โปรดใช้ เราทุกคนไป โปรดนำในทุกทุกทาง โปรดเสริมกำลังของเรา เมื่อเราจะรับใช้พระองค์ ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ทุกสิ่งเป็นได้โดยพระองค์ โปรดใช้ เราทุกคนไป โปรดนำในทุกทุกทาง โปรดเสริมกำลังของเรา เมื่อเราจะรับใช้พระองค์ เมื่อเราจะรับใช้พระองค์